เนี่ย อะไรนะคะ ฮะอ๋อ ร่างกายต้องการคาเฟอีน ยังไงยังไงใช่ไหม คิดซีคิดซีคาปูชิโน เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า พอแล้วผัวขา บอกเข้าใจจะคอนะ อันผู้หญิงอย่าไปง้อต่อไปนี้ กะเทยมีให้พึ่งพาและอาศัย เมื่อแสงทองส่องฟ้าอำไพ กะเทยควายต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดิน เนี่ยบสวงให้ ขอเสียงเพี้ยนสาวนะมีบอยอยู่นี่ โอ๊ยพอแล้วบอกเข้าใจอีเม ทั้งไหนล่ะเพื่อนสาวก็ได้ <laughs> บ่เข้าใจเด็กน้อยบ้านนี้รถบัสพ่อข่อยมาจอดตะเวนแม่แม่นอนอยู่ข้างรถบัสนอนหลับเด็กน้อยแล่นมาสี่หาก็จะได้มาทวงข่อยว่าอุ้ยสูสูมาเบิ่งกระเทยคุ้ยกระเทยคุ้ยพะนะ คุ้ยมันก็บอกว่าคุ้ยธรรมดาเด้บัดนึงมันบอกว่าอุ้ยบ่แม่นกระเทยคุ้ยกระเทยเถ่ากระเทยเถ่าพะนะ โอ๊ยพอแล้วบ่ทวงให้
เดี๋ยวเจ๊
<laughs> ฮะ
เจ้าไปหยังเดี๋ยวนี้
เอิ้นหยังเขาว่างหัน
เจ๊
เมื่อเจ๊เจ๊ได้บ่แม่นกะลีเด้นี่
เนี่ย ให้เอื้อนหยังสนะ
ว่าหยังให้เกียรติได้ไหม เบิ่งสวดเบิ่งส่งในเปียงกูน่ะ
ป้า ว่ามันจะแบ่งบ่ทอกันตี
อย่ามาเว้าเด้อ
ให้เอื้อนมาจะได้ไม่เอื้อนเจ๊
เอิ้นน้องเมียว
โอ้ยว่าน้องเหมียวเถอะ เอาเหมียวกับเหมียวน้องเหมียวขึ้นมาหยังก็ได้นี่
ฮะ
มาหยัง
เอากัน มาเบิ่งบ่ลำตัวนอเสียมาเต้งหยังกระดอกกระเดียแท้
มาเบิ่งหมอลำจังไหนคือบ่นางเบิ่งน้ำเพิ่นข้างล่างผุนเลียนคือไม่อยากเทิงเวทีพี่
เอา สิไปนั่งหยังอยู่พูนคนมีแน่พ่อหน้าพ่อตาเนาะกับมาเบิ่งเทิงเวทีพี่หลามาขอเบิ่ง
อยากเหนือก็โม
เจ้าเห็นลูกเห็นอีหยังบ่
เห็นอีหยัง
ลูกบ่มีพ่อมีแม่
อีหยังลูกบ่มีพ่อมีแม่
ลูกโป่งอันนี้ เคยเห็นพ่อเห็นแม่มันอยู่ตี
เท่าฮา
มาขอเบิ่งหมอลำย่ามใดขอสิลำให้เบิ่งสันนี้
มาขอเบิ่งหมอลำ โอ้ยมันกับบ้านหอดเวลาเพิ่นจี
บ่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 ลำโลดลำโลดก็อยากฟังเอาจักฉากก็ได้
เอา อย่าฟังอีหลีติ
เอาผู้ใดสีเบ้าเลน
เอา
แต่ว่าก่อนสิฟังหมอลำคือว่าหาหมองนั่งให้ข่อยนี่ เก้าอี้ไปใส่หัวขา ดึกไม้จักโตนี่ ทั้งใด เอา คือบ่มีจักโตหามาทำอาจารย์
อาจารย์ซี่
จังใด
ขันอยากเบิ่งหมอลำเดี๋ยวผมสิปล่อยให้เบิ่งเป็นตัวอย่างบางตอน
เว้ากับเว้าให้ถามเนี่ย
เว่าว่า
เขาคือว่าหมอลำดูที่ว่าคือมีแต่ผู้เสียงดีแท้
โอ้ยบ่ต้องห่วงครับปีนี้คัดสรรมาแต่คุณภาพทั้งนั้น
แต่ว่าเพื่อนเนียนว่าคือมีแต่ผู้เฒ่าๆแท้หมอลำ
ผู้เฒ่ากับมิตรเฒ่าคุณภาพมิตรระดับหมอลำโลเด้ครับ
เฒ่าคุณภาพบ่
แมน
เอาเก้าอี้บ่มีติผัวขา ขอจักโตเนี่ย แม่เจ้าภาพอยากนั่งเบิ่งหมอลำสันนี้
จะเป็นว่าเตรียมพร้อม
ตายรถก็โสว่าเตรียมให้ดีดีดอก
เอาจะสี่นางถ่ายยี่นี่
ก็สินั่งเบิ่งหมอลำ
จะมานั่งเบิ้งหมอลำ เอาเป็นตัวอย่างบางตอนเนาะ
เอานางเอกก่อน
เอานางเอกบอก ครับบัดนี้พี่น้องสินำภาพพี่น้องไปพบพ้อกับศิลปินนางเอกสาวประจำทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์ครับ
นางเอก
ตั้งใจเบิ่งเด้อ
รอละ เตรียมเงินมาตั้งเตรียม เอาก็เห็นแวบแวบว่าหัน ไปทางไหนแล้ว
เป็นจังไหน
อีหยังเป็นจังไหน
งามบ่พระเอกผม
ว่าสิมางามอีหยังบ่ทันได้เห็นอีหยังอยู่
เอาบ่ได้เบิ่งติเดี๋ยวนี้
ออกมาแล้วเตียวนี่
เพิ่นออกมาฟ้อนอยู่นี่ว่าอาจจะบ่ได้เบิ่งติ
ห้าหนุ่มปอดมึงมาออกเมียมาไว้เท่
เอา
เอาอีกสักรอบแม่สนา
เป็นอย่างคือบ่ตั้งใจเบิ่งดีๆซั่นน่ะ
ไว้ นางเอกอีหยังมาเลี้ยวกระดอกกระเดียจะเอาไหม บ่เข้าใจให้ เร็วๆเนี่ย
เอาสนะ เปิดในเรื่องอีกรอบหนึ่ง ช่วงนี้พบกับศิลปินนางเอกสาวผู้หุ่นบางร่างหน่อยประจำทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาครับ ตั้งใจเบิ่งดีๆ
จังสีใครเนี่ย จังสีล่ะ
อาเศร้าแม่พ่อ
เอา
เอาทางไหนล่ะ
ละ อีนางเอก
ว่าแม่นกูมีวินล่ะติ
อย่าเฝ้าเศร้า
เฮ้อ
เมียกำลังมวน ก่อนให้เมียเบิ้งอีกก่อน
เอาแม่เท่านี้กับพ่อละหนูเมีย
บ่หมุนให้เมียเบิ้งก่อน
เอาคือสิพ่อนคักพ่อนแน่เจ๊
เมียกำลังมวน
มาไม่กูเมียหรอกที่ท่านี่ เบาหวานกูขึ้นได้ละฮะนี่
เอานางสนะนางเอก
โอ้ยกูเมีย
เราว่าเข้าใจให้ทางคักๆเนี่ยพอ
เอาล่ำเลยบานนี่ล่ำ
ยาวเท้า
เอานี่
ไปสเต็กยังไม่ใหญ่คักใหญ่เนี่ยเทียบนะว่ารูปบางล่างเล็ก
เอาเล็กก็เล็กตะซื้อ
เอาบุย
แต่ว่าหุ่นบะเล็กคือซื้อนั่นแหละ
เรื่องสังเกตหา
เป็นยังค่ะ
เป็ดอย่างมาหนามาเหล่มาเอ็นเท่
แค่ยาสูดกูศูนย์มา
เอาจากบาทสนินางเอกบ่หูจักรักษาหนาเจ้าของ
เอา
หน้าแลเอ็นเอ็นอยู่
อันนี้นาแจ้งเอาได้ค่ะนี่
บ่หูจักใส่ครีมหน้าใส เฮ้ยเบิ่งแม่เสียใส่ครีมหน้าใสให้ ใส่แค่เทียเดียวกับใสเลยเงยหน้าขึ้น
ขี้มรุ่นใดเนี่ย
ใส่ดู หวานใสปันใด เงย เออ
เหมือนไม่ใช่วันนั้นเลยล่ะ
ใส่เด้
มันคือไก่ทอดหาดใหญ่ฉบับนี้
นะ หน่ามาใส่งามแต่บัดนี้
รับเลยติแม่บัดนี้
อย่าฟื้มแม่มาได้อีกเนี่ยไปแม่นางน้ำแน่
เอางั้นป้าจะแม่
วีนางน้ำกันแม่นี่แม่มี
เอา แม่จะพาจะมาหยาดบ่รับนางฮะนี่
บ่แม่เตรียมพ่อแม่มีเก้าอี้เสริม
อ้าว
นางน้ำกันลูก
หนึ่งสองสาม
หากันโอ้ยนางถอ
บอกว่าอยากจะผัวนาง
นางได้อยู่ดิอย่ามาไกลแม่แม่หัวหน่วย
อย่ามาแหง่หนูลาย
นี่ยายแง่แม่แม่สิโต
แม่อย่าแหง่หนู
กูสิโต
กูสิโตคือกัน
ว้า
โอ๊ย ลืมข้าวค่ะคุณแม่ค่ะ
แม่ได้ดิ
ขอโทษหลายๆเด้อแม่เด้อ
ล่ำถอมันสิบได้ล่ำจะเถื่อ
ลำมวน
เอาพ่อเอาเช่นให้หนูเนี่ย
พลังมวนเนี่ย
พ่อมึงตายสิคนอะไรแล้วหมอแม่
แม่
ลืมข้าวค่ะ
อุ้ยไอ้กระมวน
หมาดข้อ ขนาดนั้นไม่ใช่แจ้งลูกจากก้อนป่าผ้าพาดประจักษ์ตาและมองจ้องกระตาเป็นมาจอง
ก่อนนี่ล่ะแม่มาก
เมื่อนี้ดิฉันเองรับบทเป็นนางอัว
มาสร้างแท้ จะได้ปฏิมาลำเลียงนางอ้วบัดนี้
เจ้าคือลูกแห้งแท้
ฮะอุ้ยตายฮะ
เบิ่งนางเอกข่อยได้อ
ลืมครับ ลา
เอามันขึ้นแม่
เบอร์โรงพยาบาลเบอร์ใดเนาะ
อ้ว ลูกอ้ว
เมื่อกูอยู่พี่
มือมันอยู่พี่
เมื่อเมียมันอย่ามาคือขาเถีย ลูกลูกลูก
เอาถือว่ามันกูเก็บอีหลีตีฮันนี่
บ่เจ็บจังไหนไม่น่าสามฟาดหัวมันนั่น
โอด
มือลำเลียงไม้และสู
เอาเรียกไหนอีก
เลี้ยงไม้ฟาดหัวแฝงสี
เอาจะปลาซี่ต้นว่ามืออื่น เอาล่ะนั่ง
โอ้ยกูมาเมียใช่เนาะ
นั่งบัดนี้แม่บ่กวนดอก
เอาเลี้ยงไหนก็ฉันบ่มักเลี้ยงวัว
บ่เอาอีอ้วแม่บ่มาคันโต
ก็ฉันเปลี่ยนเลี้ยงไม้
เออ
มือนี้ดิฉันเองรับบทเป็นนางโนลา
ฮะ อีหยังก่อน
นางโนลา
เบ้าไหม
นางโนลา
โอ้ย มันดัดกะลีเนาะเบ้าดีๆ
เป็นมะนักต้องดัดดีดด้วยค่ะแม่
โอ้ต้องดัดลีดนางหยังก่อ
นางมโนลา
โอ้ยกะว่าจังสั้นแม่แม่บ่เข้าใจ
7 วันที่8วันที่ว่าสิยืมปีกับหางน้ำยาเพื่อไปเล่นสวนหลวงโนดา
ฮะ
เพื่อไปเที่ยวเล่นสวนหลวงโนดา
อีหยังก่อ
สวนหลวงโนดา
ขี้เดียดปากให้
ไม่หยังค่ะแม่
อโนดาดเนี่ยยังดาดดาดคักหลาย
อ้าวมารับตรงนี้ดัดลิดแล้วเนาะ
เพชรตาลีน้ำรุสนา
โนดา โนดา
เอาว่าไปลูกว่าไปว่าไป ยายก่อนไหมลูก
เอาใหญ่ก่อนพ่อมสิค่ะแม่
เออยาย
ล้ำยายก่อนยายคว่ำให้พี่น้องเพิ่นฟัง
ก่อน
โอ้ใหญ่ก่อนใหญ่ความทนฟังสิ
พี่น้องเพิ่นก็สิได้เข้าใจสันตัวลูก
แมน
7วันที่8วันที่นางมโนลาเคยไปเล่นส สวนหลวงโนดา7 วันที่8 วันที่เคยไปชมเล่นสวนหลวงโนดา
เอา
7 วันที่8 วันที่เคยไปชมเล่นสวนหลวงโนดา
เดี๋ยวโอ้ย อีมาโนลาอีห่ายำปอดมึง
ไม่อยาก
มันสิมาโนดาดยังกระดอกกระเดียแท้ ยายก่อนกูหมายความว่าให้เบาให้ไปเพื่อนให้รู้เรื่องรู้ละ
โอ้ว่าให้ไปดี
ว่าแม่นยายคือยังยายกล้าได้หย่อน
7 วันที่8 วันที่เคยไปชมเด่นสวนหลวงโนดา
จังสิละ
แต่ว่ามือนี้สิทายืมเอาปีขอปีขอหางน้ำยาสะก่อน
ขอปีกงา
แมนเพราะว่ามโนล่าก่อนสิมาจะพุ่นเพราะเอาปีกับหางมโนล่ามา
กะบอเตรียมพร้อมน้ำปีกกับหาง
จะนั่งทายาอยู่นี่สะก่อน
มโนราจะต้องมีปีกกับหางจังสิถูกต้อง
เนี่ย
อันนี้กะจังว่านุ่งนางลามาดูลามาหาเนี่ย7 นาที8 นาทีเคยหาขันดอกไม้ไปไว้ยายนางเอ๊ะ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 
เสียงว่าเท่าอยากกล้ามันจะใส่ฮันนี่
อีกอย่างหนึ่งว่าที่มาตอนเราเอาปีกาพังวุกะลีเถา
เอา
กะลีเถามาที่ใจมัน
โอ้กะมานี่ล่ะมาฟังลาม
พระ
ยาก็จะเป็นนั่นมาให้
เอาคำถาม
ยาหวัดดีค่ะยา
ว่าดีๆยา
เอานี่ เจ้าเป็นยาก่อยแหม มโนล่าแม่นี่แม่
อุ้ย มาดูล่าแม่มันแจ้งตัววันแฝงหอยหัวหอยบ่นี่
เบิ้งเบ้าจะพูดเบิ้งหน้าเจ้าของมาสั่นควันขั้นสะดุ้งหักกะโลด เฮ็ดเร็วเร็ว
นี่โน โน
เฮ้อ
นี่โน
อันนี้กะล่าคือกันจ้อย
โอ้ย เอาจังซี่บ่ต้องเถียงกัน
เอาจังไหน
ให้ผู้นี้เป็นซามาโนลาเนี่ยเขาแต่งชุดเพชร
ดี
อันมึงบ่ได้แต่งมันเป็นแม่ซะ
เอา บ้าว่าหนาปะเบ้ากูยุ่งยังคือว่ากูมาเป็นนางเอกจังสนะ
อันนี้เป็นแม่
เป็นแม่ตี
อันนี้เป็นมโนลา
เออเอา
อีนี่เป็นกะลีวายกะลีโลด
ขอบคุณ
สร้างห้าง
กะลีโอ้ ยันไม่แน่มันขาด
นะ
ว่ากะลีกะลีกะลีน้ำ
กูเมียกะลีให้
เอาแทน
เอาเป็นยากะยากะชนะ
อันนี้ละนะเอ้ยยา
เป็นตาดา
แทนมันสูง
เป็นตาดาออก
มันน้อลาอยากได้เอาปีกกับหาง
ฟ้า จะได้ปีกกับหางบ้านทอง
มาแล้วล่ะจะบินทาง
กูว่าเราเอาซะ
บนทาง
ว่าเอาจ้ามาสูงกว่า
ยา
เพคะ
เมื่อนี้โนลาวาน้ำท่วมบ้านหมู่เพื่อนสาว โนลาแล้วว่าที่ไปหยาบหมู มันตายไปบูนี่ อีหมูพยาบาลบ้านดีมีบ้านหัวดีมีแม่น้องบัวดีมีแม่
โอ้ว่าอยู่เดี๋ยวนี้มาโนล่านั่งลาศิลาไปศิลายาไปหาเจ้าเหรียญสวนหลวงอนุราชเลยสิมาขอปีกกับหางบ้านสันทอง
ฟ้าวให้เขาตอนนั้นก็ได้
ไม่หยังแท้
เอามาเกี่ยวกับแต่เงี้ยนเพิ่นแท้
อากะฟ้าวเนาะ
ให้เขาคุยกันได้ไหม เจ้าเหรียญจนหลวงแล้วโนโนก็สิไปบ้านหนองบัว
โอ้ยจะมาเอิ้นสันและทอ
หาโน
โนลาก็ได้ดอก
โนลา ที่บ้านหนองบัว
กระสัน
ที่ไปหา อีหมู
<laughs> น้องบัวดีมีนั่นเนี่ย
น้องบัวดีมี
กระสันโนลาเอ้ยเดี๋ยวนี้นะน่าอยู่น้ำยาน่ะมีแต่ปีกแต่ว่าหางนั้นพระสุทนเอาไปเสี่ยงไหนก็ไม่รู้
หา
มีแต่ปีกอยู่น้ำยาน่ะนะหางพระสุทนเป็นผู้เสี่ยง
มีตาปีก
มีแต่ปีกมันสิบ่บินคือนกคุมนี่ตี
เอาจังซี่
เอาจังไหนค่ะ
อันนั้นมีตาปีกตีเดี๋ยวตาหาง
เดี๋ยวหางครับขนหาง
เดี๋ยวดึงให้
ว้า
เอาขนนี่เอาขนปีก
เดี๋ยวเด้อ
จ้า
เอา
หา
ปีกมีเท่านี้ล่ะ
แม่
ฝากไว้โดนหลายไม่เหลือเท่านี้
โนสิบินขึ้นหรือ
เอาลองเบิง
เราพี่ยาให้
โนสิบินขึ้น
ลองเบิง เอาเสีย
โนลาสิบินในเบื้องเด้อ
เออยาสิขาเบิงเด้อล่ะบินงามๆเด้อ
อารมณ์ศูนย์ละเพิ่นดูโนสิบิน มันสิบินขึ้นมาเนี่ย
บินงามๆเด้อล่ะเด้อยาสิขาเบิงเด้อ
แต่พระจะมาทำนั้นที่พื้ปีกก็กาบหาง มาดูลานวันนางที่เดินบุญถึงฟ้าที่เดินบุญ ถึงฟ้า ยาว
ไปนี่บิน
บินขึ้นบนยา
เอามันบินขึ้นมาดิ โลกถือน้ำซะเนาะเอาบินงามๆบินงามๆ
เอาบวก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 
ขึ้นบ้า บินงามๆมาโนล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มโนลา
โนบินมาคืนนะ
เป็นยังนอกก็บินบ่ขึ้น
มันบ่มีหางกูกระวางรถแก้ว เบิ่งจังนึงตอนโนบินคือยังเราติดตุ่มมายา
คือจังรถติดต่มบางแรงนี่แหละเดี๋ยวเบิ่งจังนึงก็คือนกขุมงัว
ยา
เพคะ
เอิ้นเอาชวนหางน้ำพีสีทนไหนเน่
โอ้ อยากได้หางมาตี
จ้า
กษัตริย์ภาษีทนลูกแม่เอ้ย ภาษีทนออกมาเอาหางให้มโนล่าเนี่ยล่ะ
พระปิ่นโมหายสูนแหงเว้าบ่จงเว้าบ่จง ป้าอีโท
ก็รอ
มึงมานั่งเฮ็ดโกงทำเสยนิ่ง อีหาตำ ป้าอีโท ว่าเอาซัวกูสิเฮ็ดมาได้
พระ
กูขึ้นไปหักไม้ไผ่ล่ำใดแล้วก็แล้วเล้าจนว่ามีดบาดมือกู
ยา เดี๋ยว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 
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ไปอย่างโทษภาษีไปยังก็ขาเนี่ย
มึงสิขึ้นให้กูหรือบ่ขึ้น
คือหยังบาดนี้
คันบ่ขึ้นมึงตาย
คือหยัง
ภาษีไปยังก็ขาแม่คะ
คือหยังมาตู่ลำเลียงไดมึงเป็นไผอย่างนี้
เอากลับมานำหาวาวแล้วเนาะ
เปล่าแม่ใครอีกบ่นี้
เอ้า มึงเป็นไผมาน้ำหาบาวฮะนี่
เอาพาปิ้นทองพาปิ้นทองได้นี่พาปิ้นทอง
โอ้ยบักปอบมึงให้ตู่ลำเลียงมาโน่ล่ะ
ผู้ปู่เป็นมโนล่านี่สิเดจ้า
เอามาโนล่าจังไหนเรื่องนี้ข่อยมานำหาวาวชั่วข่อยสิเฮ็ดวาวได้ข่อยหักไม้ไผ่เบิดเท่าไหร่ เฮ็ดจนว่ามีดเมื่อบาดมือข่อย
เอา
ว่าอยู่ได้นี่ผู้ใดเอาวาวข่อยไปเสียงเอาออกมาเดี๋ยวนี้
ปัจจุบันนี้ใจเล็กมาอีเจ้านะ
พวดน่ะพวดน่ะ
ใส่อีแก้วนามา
อีนั่นน่ะ
นั่งอยู่ทางหลังมึง
บาดที่โถอีแก้วนามาอีห่ายัง มึงมานั่งแค่เสกเลขหมาอยู่นี่ดิเหรอ
ไม่หยังอีกบัดนี้
มึงสิขึ้นให้กูหรือบ่ขึ้น คันบ่ขึ้นมึงตาย
โอ๊ย แม่หยังก็เดี๋ยวนี้
มึงจะมาเว่าไทยบ้านไทยเมืองเบิดหูจักเบิดว่ามึงเป็นผู้เอาวาวกูไปมึงสิขึ้นหรือบ่ขึ้นคันบ่ขึ้นมึงตายเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว กูว่าแม่นี่เกี้ยวหนามา
เอา บ่แม่นอีแก้วนามา
เออ
เอาคันบ่แม่นอีแก้วนามาเราแม่นไผบัดนี้
กะลีนี่
ว้ายกะลีหามึงเอ้ยมาผิดมองตัวนี้
อีไป
โอ้ยมาอายคนแถบัน
คุณนายหมอลำมาซ้อมกัน ไปอย่างคือว่าปรึกษากันก่อนเหรียญเสด็จหมอลำก็ได้ สวดๆนะคะ ครับเล็กๆน้อยๆนะครับจากทางทีมงาน